ความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดี ไม่มีอะไรที่จะสุข หรือทุกข์ยิ่งกว่าใจความสกปรกก็ดี ความสะอาดก็ดี ไม่มีอะไรจะสกปรก และสะอาดยิ่งกว่าจิตใจความโง่ก็ดีความฉลาดก็ดี ก็คือใจ ท่านสอนไว้ว่ามโนปุพังคมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมายา สิ่งทั้งหลายสำคัญอยู่ที่ใจ สำเร็จแล้วด้วยใจนะ ศาสนาก็สอนลงที่ใจ ศาสนาออกก็ออกจากใจ รู้ก็รู้ที่ใจ พระพุทธเจ้ารู้ก็รู้ที่ใจ นำออกจากใจนี้ไปสอนโลกก็สอนลงที่ใจของสัตว์โลก ไม่ได้สอนลงที่อื่นใดทั้งหมด ในโลกธาตุนี้จะกว้าง แคบขนาดใดไม่สำคัญ มีจุดหมายลง ที่ใจแห่งเดียว ใจที่ควรกับธรรมะอยู่แล้ว ก็เข้าถึงกันได้โดยลำดับ ที่ท่านว่ามีอุปนิสัยนั้นหมายถึงว่าผู้ควรอยู่แล้วเห็นได้อย่างชัดเจน ผู้มีอุปนิสัยสูงต่ำต่างกันอย่างไรพระองค์ท่านทราบ หรือเช่นมีอุปนิสัยสามารถที่จะบรรลุ ถึงที่สุดแห่งธรรม ควรจะเสด็จไปโปรดก่อนใครๆ เพราะเกี่ยวกับเรื่องชีวิตอันตรายที่จะมาถึงในการข้างหน้า ก็รีบเสด็จไปโปรดคนนั้นก่อน ที่ท่านว่าปับบาปเบวิโลกานัง ทรงเล็งญาณดูสัตวโลก ผู้ที่ เข้ามาเกี่ยวข้องกับตาข่ายคือพยานของพระองค์ คำว่าเล็งญาณดูสัตวโลกนั้นท่านก็เล็งญาณดูจิตใจนั่นเอง ท่านไม่ได้เล็งญาณดูต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศ ซึ่งเป็น วัตถุอันใหญ่โตมากมายยิ่งกว่า คนและสัตว์ แต่เมื่อเกี่ยวกับธรรมแล้วใจเป็นสิ่งที่ใหญ่โตมากเหมาะสมกับธรรมอย่างยิ่ง การ เล็งญาณก็ต้องเล็งญาณดูที่ใจ การสั่งสอนก็สั่งสอนลงที่ใจให้ใจ เข้าอกเข้าใจรับรู้สิ่งต่างๆซึ่งมีอยู่กับใจเอง แต่เจ้าของไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าอะไรผิดอะไรถูกการแก้ไขจะแก้ด้วยวิธีใด ไม่ทราบทางแก้ไข วิธีแก้ไขพระองค์ก็สอน ไม่ใช่ว่าสิ่งที่นำมาสอนนั้นไม่มีอยู่กับใจของสัตว์โลกมีอยู่ด้วยกัน เป็นแต่เพียงว่าทางนั้นยังไม่ทราบ ถูกปิดบังหุ้มห่ออยู่ด้วย สิ่งสกปรกทั้งหลายดังที่กล่าวแล้วข้างต้นไม่มีอะไรที่จะสกปรกยิ่งกว่าใจ สกปรกไม่มีวันสะอาดเลย ร่างกายเราสกปรกยังมีวันชะวันล้างอาบ เสื้อผ้ากางเกงสถานที่สกปรกยังมีวันชำระ ซักฟอก เช็ดถูล้างให้สะอาดสะอ้านไปได้เป็นการเป็นเวลา แต่จิตใจที่สกปรกด้วยความไม่สนใจกับ โดยเจ้าของไม่สนใจนั่นนะมันสกปรกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วสกปรกไปตลอดกาลจนกระทั่งตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงวันตายภพนี้ถึงภพนั้นภพไหนก็ภพไหนก็มีตั้งแต่เรื่องสกปรกพาให้เป็นไป พาให้เกิดให้ตายเรื่อยๆไปอย่างนั้น หาเวลาสะอาดไม่ได้นั่นท่านเรียกว่าสกปรก สิ่งที่สกปรกมันจะพาไปดีได้ไงอยู่ก็ อยู่กับความสกปรกไม่ใช่ของดี ผลแห่งความสกปรกก็คือความทุกข์ความลำบาก คติที่ไปก็ลำบากสถานที่อยู่ก็ลำบากกำเนิดที่เกิดก็ลำบาก มีแต่ของลำบากลำบากหมดเพราะความสกปรกของใจ จึงไม่ใช่เป็นของดีควรจะเห็นโทษของใจที่สกปรกไม่มีสิ่งใดที่จะ น่าสะอิดสะเอียนมากยิ่งกว่าใจที่สกปรก อย่างอื่นสกปรกไม่ค่อยได้มีครูมีอะไรสอนกัน ส่วนจิตใจสกปรกนี้ต้องหาผู้สำคัญมาสอนถึงจะสอนได้ ใครจะมาสอนเรื่องการซักฟอกจิตใจที่สกปรก นี่ให้สะอาดสะอ้านไปได้นอกจากธรรมของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ที่ทรงรู้ทรงเห็นและทรงสละเป็นสละตายในการบำเพ็ญ เพื่อจะรู้ ทั้งของพระองค์เอง ตลอดถึงวิธีแก้ไข แล้วก็นำมาสั่งสอนโลกให้ถูกต้องตามวิธีที่ทรงบำเพ็ญและได้เห็นผลนั้นมาแล้ว จึงต้องมีครูมีอาจารย์สอนอย่างนี้ ความทุกข์ มันก็เป็นผลออกมาจากที่สกปรกนั่นเอง ออกมาจากความโง่โง่ต่อตัวเองแล้วก็โง่ต่อสิ่งต่างๆไปเรื่อยๆตัวเองโง่อยู่แล้วสิ่งที่มาเกี่ยวข้องมันก็ไม่ทราบว่าอะไรผิดอะไรถูก แม้ไม่ชอบใจก็ต้องได้ยึด ต้องได้คว้า คนเราจึงต้องมีทุกข์ทั้งๆที่ไม่ต้องการ กันเลย แต่ทำไมจึงต้องเจอกันอยู่ทุกแห่งทุกหนทุกเวลา ก็เพราะไม่สามารถที่จะหลบหลีกปลีกตัวได้ด้วยอุบายต่างๆแห่งความฉลาดของตนนั่นแหละ จึงต้องอาศัยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เวลาได้รับการซักฟอก อยู่ ด้วยความดีทั้งหลาย เป็นลำดับลำดับมาทานก็เป็นการซักฟอกกิเลสประเภทหนึ่งศีลก็เป็นการซักฟอกกิเลสประเภทหนึ่งนะ ภาวนาก็เป็นการซักฟอก กิเลสประเภทต่างๆรวมตัวเข้ามาอยู่ในองค์ภาวนา นี่ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นน้ำสะอาดที่ซักฟอกสิ่งสกปรกที่รกรุงรังอยู่ภายในจิตใจของสัตว์โลกนี่แหละ อุบายวิธีต่างๆพระพุทธเจ้าจึงได้สอนกันมาเป็นลำดับลำดับลำดา องค์นี้ได้ ผ่านไปแล้วองค์นั้นก็มาตรัสรู้ ตรัสรู้ก็ตรัสรู้ในธรรมอันเดียวกัน ความจริงอันเดียวกันเพื่อจะแก้กิเลสตัณหาอาสวะของสัตว์โลก อย่างเดียวกันเพราะฉะนั้นโอวาทจึงเป็นเหมือนเหมือนกันหมด นี่เรานับว่ามีวาสนา ได้เป็นผู้ใคร่ต่อศีลต่อธรรม ซึ่งเป็นน้ำที่สะอาดที่สุดสำหรับชะ ล้างสิ่งที่สกปรกซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของตนเอง คนที่ไม่มีความ สนใจกับธรรมและไม่เชื่อธรรมไม่เชื่อศาสนาเหล่านี้มีจำนวนมากมายก่ายกองเราไม่ได้เข้ากับคนประเภทนั้น แม้จะมีจำนวนน้อยก็คือเราคนหนึ่ง มีส่วนอยู่ด้วยสำหรับผู้รักใคร่ต่ออรรถต่อธรรมมีความเชื่อความเลื่อมใสต่อ คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนไว้ จึงนับว่าเป็นผู้มีวาสนา นี่แหละวาสนาของเราคืออันนี้เองเป็นพื้นฐานที่จะให้เราได้บำเพ็ญ ความดีสืบเนื่องมาเป็นลำดับเป็นความเจริญรุ่งเรืองจิตใจก็จะได้ มีความ สะอาดสะอ้านขึ้นจิตใจมีความสะอาดขึ้นโดยลำดับความสุขก็ ปรากฏเป็นเงาตามตัวขึ้นมา แล้วความเพลินอันใด จะเหมือนกับความเพลินของใจที่รื่นเริงไปด้วยอรรถด้วยธรรม มีความรักใคร่ใฝ่ใจในธรรมการพูดปฏิบัติก็เป็นไปด้วยความอุตสาห์พยายามผลก็ปรากฏขึ้นมา ให้เป็นความสงบร่มเย็นเป็นความเพลินอยู่ภายในจิตใจ ท่านจึงว่ารสอะไรก็สู้รสแห่งธรรมไม่ได้เนี่ย รสแห่งธรรมชำนะซึ่งรสทั้งหลาย คือรสอันนี้ไม่มีจืดมีจางไม่มีเบื่อ ไม่มีชินมีชา เป็น รสหรือว่าเป็นความสุข หรือเป็นความรื่นเริงที่ดูดดื่มไปโดยลำดับลำดา แม้ที่สุดจนถึงขั้น ที่วิมุตติพระนิพพานไปแล้วยิ่งความสุขนั้นยิ่งมีความสม่ำเสมอตัว คือคงที่คงเส้นคงวา ตายตัว การพยายาม จะยากหรือง่ายก็ขึ้นอยู่กับความพอใจ เราพอใจแล้วงานอะไรมันทำได้ทั้งนั้นน่ะ สำคัญอยู่ที่ความพอใจ เล็งดูเหตุดูผลเข้ากันได้แล้ว มันความพอใจของมาเองถึงไม่มาก็บังคับได้ เราบังคับเราบังคับคนอื่นยังยากยิ่งกว่าเราบังคับเรา เราอยู่กับตัวของเราเอง จะบังคับให้ทำอย่างไรก็ได้เอานั่งภาวนานะวันนี้มันก็นั่งเนี่ย เอาเดินจงกรมก็ได้เอาทำบุญให้ทานเอารักษาศีลได้ทั้งนั้น เพราะเราเป็นเจ้าของเราเป็นหัวหน้า เป็นผู้บังคับบัญชาจิตใจ หากเราไม่สามารถที่จะบังคับ ดับซะก่อน กองทัพเทวท่านมาแล้ว เราเป็นเจ้าของของทุกส่วนภายในร่างกายและจิตใจ อาการเคลื่อนไหวทั้งภายนอกภายในเราเป็นผู้รับผิดชอบเราเป็นเจ้าของเราเป็นผู้ระมัดระวังเราเป็นผู้รักษาเอง ควรหรือไม่ควรอย่างไรเป็นหน้าที่ของเราจะต้องบังคับบัญชา หรือส่งเสริมเราเอง ในสิ่งที่ควรหรือไม่ควรเราทราบอยู่ด้วยดี หากเราไม่สามารถจะ ปกครองตนได้ในขณะนี้แล้วเราจะเอาความสามารถมาจากไหนในวันหน้า ต่อไปเดือนหน้าปีหน้าชาติหน้าภพหน้าเราต้องทำความเข้าใจไว้กับปัจจุบันนี้ด้วยดี ตั้งแต่บัดนี้ ปัจจุบันนี้แลเป็นรากฐานสำคัญที่จะส่งไปถึงอนาคต ถ้ามีความเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนต้องขึ้นไปจากปัจจุบันซึ่งบำเพ็ญอยู่ทุกวัน เจริญอยู่ทุกวันส่งเสริมอยู่ทุกวันบำรุงอยู่ทุกวันเจริญขึ้นทุกวันทุกวัน เนี่ยหลักปัจจุบันอยู่ที่เราเวลานี้ เรื่องวันเดือน ปีภพชาติมันเป็นผลพลอยได้ที่จะสืบเนื่องมาเป็นลำดับลำดับเช่นเดียวอย่าง เมื่อวานนี้สืบเนื่องมาถึงวันนี้แล้วก็สืบเนื่องไปถึงวันพรุ่งนี้ส่วนผลที่จะได้รับดีชั่วมันขึ้นอยู่กับเรา เราเป็นผู้รับผิดชอบจึงต้องพิจารณา เอาให้เห็นประจักษ์ ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นสันทิฏฐิโก ประกาศอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่วันพระองค์ประกาศธรรมสอนโลก ก็ประกาศเรื่องสันทิฏฐิโกนี้ด้วยกันทั้งนั้นตลอดมา จนปัจจุบัน เป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะพึงรู้พึงเห็นภายในตัวเอง กำลังเรามีมากน้อยเพียงไรเราก็ทราบ ผลที่ได้รับมากน้อยเพียงไรก็ทราบอยู่ภายในจิตใจ เพราะใจเป็นผู้คอยรับทราบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ทำไมจะไม่ทราบ บกพร่องที่ตรงไหนพยายามเร่งเข้าไป ความ เร่งอยู่โดยสม่ำเสมอ ความบกพร่องนั้นก็ค่อยสมบูรณ์ขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งสมบูรณ์เต็มที่ได้นี่ ไม่ใช่สมบูรณ์ด้วยเพราะความท้อถอย ความท้อถอยเป็นเรื่องที่จะตัดทอน สิ่งที่มีอยู่แล้วให้ลดลงไปและเป็นสิ่งที่กั้นกลางสิ่งที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นบรรดาสิ่งที่เราพึงใจทั้งหลาย จะไม่มีทางเกิดขึ้นเพราะไม่มีทางส่งเสริมอันเป็นเหตุ ให้ผลเกิดขึ้นได้นี่ โง่แล้วก็โง่มาพอ จะเอาไปแข่งกันได้ยังไง เพราะต่างคนต่างโง่เต็มตัวอยู่ภายในจิตใจด้วยกัน จะไปแข่งกันได้ยังไงไม่ใช่เรื่องจะแข่งกันเพราะมันมีด้วยกันทุกคน สกปรกก็สกปรกทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันรู้ด้วยกันทุกคนต่างคนต่างทุกข์ต่างคนต่างรู้ ต่างคนต่างรับภาระเหล่านี้ด้วยกันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมาแข่งกันได้นี่ เราไม่มีทางสงสัยเรื่องอย่างนี้ ทีนี้เอาให้ฉลาดนี่ ไม่ฉลาดกว่าใครก็ตามขอให้ฉลาดเนื้อเรื่องที่มีอยู่ภายในจิตใจของเราซึ่งเคยหลอกลวงเรามานาน เราคล้อยตามสิ่งเหล่านี้มานานแล้ว พยายามทำความฉลาดให้ทันกับเรื่องของตัวเองเนี่ยสำคัญ เมื่อทันกับเรื่องตัวเองแล้วจะเรียกว่าชนะตัวเองดังที่ท่านพูดไว้ในหลักธรรมก็ไม่ผิดนี่ ชนะอะไรก็ตาม ดังที่ท่านพูดไว้ใน ธรรม โยสาสังสาเสนะสังกาเมมนุเสชินี เอกันจาเชมัตตนังสเวสังกามชุตตโม การชนะคนอื่น คุณด้วยล้าน ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องก่อเวรทั้งนั้นนั่นหากินดีที่ไหนมีฟังนี่ การชนะเอาคุณด้วยล้านนั่นถึงขนาดนั้นยังมีล้วนแล้วตั้งแต่ เป็นเรื่องก่อเวรทั้งนั้นไม่ใช่เป็นของดีเลย มีการชนะตนเพียงผู้เดียวนี้เท่านั้นเป็นของประเสริฐสุด ชนะตนจะหมายถึงอะไร ก็ชนะสิ่งที่เราเคยแพ้มาอยู่ภายในจิตใจของเรานี่แหละ เราแพ้อะไรบ้าง เราทราบเราเองเรื่องอย่างนี้ กิเลสทั้งหมดไม่ว่าแง่ใด ลูกมันเราก็แพ้หลานมันก็เราก็แพ้ เหลนมันเราก็แพ้ พ่อแม่ของมันเราก็แพ้ปู่ย่าตายายของมันเราก็แพ้ เราแพ้เสียทั้งหมดแพ้อย่างหลุดลุ่ยเนี่ย อะไรๆของมันแพ้หมดถ้าสมมติว่ามันมีมูดมีคูดเหมือนอย่างคนเราธรรมดาเนี่ยมูดคูดมันเราก็จะแพ้มันอีก แต่นี่มันไม่มีก็มีแต่ขี้โลภขี้โกรธขี้หลงว่าไปนั่นนะ เขาว่ามูดว่าคูดเขาว่าอันนี้เสียเราแพ้มาแล้วทั้งนั้นนี่ ความแพ้นี่เป็นของดีเหรืออยู่กับผู้ใดไม่ดีเลย คำว่าแพ้นั่งอยู่ก็แพ้นอนอยู่ก็แพ้ยืนอยู่ก็แพ้เดินอยู่ก็แพ้ หาเวลาชนะไม่มีเลยมีศักดิ์ศรีที่ไหนมีความสง่าราศีที่ไหน มีแต่ความแพ้เต็มตัวคนเรามีสาระที่ไหน ถ้าธรรมดาแบบโลกโลกเขาแล้วอยากจะไปผูกคอตายนั่นแหละ แต่นี่มันเรื่องธรรมดา มันสุดวิสัยเราจะว่าไงพูดกันให้เห็นอย่างนี้แหละ มายกขึ้นมาอย่างนี้มันไม่เห็นโทษนี่ว่าไงเอามาตีพวกเรานี่แหละพวกนักแพ้นี่แหละ ทุกขังนี่จัง แพ้อยู่ เราไม่เห็นโทษแห่งความแพ้ของเราบ้างเหรอนี่วิธีปลุกจิตเนี่ย เราหมายถึงวิธีปลุกจิตใจของเรา เรายังจะแพ้ไปนี้ตลอดไปอยู่เหรอ แพ้หมดอย่างหลุดลุ่ยแพ้อย่างราบอยู่นี้เรื่อยๆเหรอ เราไม่ต้องการชัยชนะบ้างเหรอน่า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ชนะ สาวกอรหันต์ท่านเป็นผู้ชนะพระอริยเจ้าท่านเป็นผู้ชนะไปโดยลำดับ สรณะของเราทั้งสาม พุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิล้วนแล้วตั้งแต่ชัยชนะทั้งนั้น ที่เรานึกน้อมถึงท่านตัวเรา แพ้อย่างราบอย่างราบตลอดเวลา สมควรแล้วเหลือ จะเป็นลูกศิษย์ตถาคตหนักนั่นว่าอย่างนี้เลย นี่แหละวิธีปลุกจิตเจ้าของ ปลุกอย่างนี้ จิตมันเป็นสิ่งที่ส่งเสริมได้กดขี่บังคับได้เหยียบย่ำทำลายลงไปก็ได้ส่งเสริมก็ได้ สำคัญที่เราเองเป็นผู้ หาอุบายคิดในแง่ต่างๆที่จะปลุกจิตปลุกใจของเราให้เกิดความอาถรรพ์ร่าเริง ต่อสู้ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ที่จะเอาชัยชนะขึ้นมาสู่ตน ด้วยอุบายต่างๆดังที่กล่าวมานี้ นี่แหละเป็นทางเดินของพระพุทธเจ้าเป็นทางเดินของผู้จะก้าวเข้าสู่ชัยชนะ ชนะไปวันละเล็กละน้อยเรื่อยๆไป ผลสุดท้ายก็ชนะจนไม่มีอะไรเหลือเลยนั่งอยู่กับชนะคุณ นอนอยู่ชนะอยู่อิริยาบถใดชนะหมดไม่ว่าแต่ลูกแต่หลานกิเลสปู่ย่าตายายกิเลสก็ชนะหมดเนี่ย ทั้งสามโลกธาตุขึ้นชื่อว่าสมมุติซึ่งเคยผูกพันจิตใจอันเป็นตัวกิเลสให้เราแพ้มาโดยลำดับชนะหมดไม่มีอะไรเหลือเลย นี่ปัญญาเนี่ยสำคัญมากสติกับปัญญาเป็น ธรรมอันสำคัญอย่างยิ่งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปขึ้นต้น นั่นนี่นะเอาให้ได้ชัยชนะ สิ่งที่มันแวดล้อมเราอยู่ตลอดเวลา ค่อยตบค่อยตบค่อยตีเราอยู่ตลอดเวลาคืออะไร เอาพิจารณาสิ มันมีที่ไหนเนี่ย ผมมีแต่ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้เท่านั้น ตัวสำคัญจริงๆมีอยู่ตรงนี้ ตาหูจมูกลิ้นกายมันก็เป็นทางเดินเข้ามา แห่งอารมณ์ต่างๆแล้วก็เข้ามาหาพวกสัญญาอารมณ์เนี่ย ซึ่งเป็นกองขันเองเนี่ยสุดท้ายกับกองขันเนี่ย รบกับเราหรือมันไม่ได้รบก็ไม่ทราบคือราบอยู่แล้วมันก็ไม่ทราบจะมันรบอะไร นอนทับถ่าย ลาดไปเลยมันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเพราะยอมอย่างราบคาบแล้วนี่ทีนี้เราจะไม่ให้เป็นอย่างนั้นนี่เราแก้ตัวของเรา เราจะให้เป็นเท่าที่เป็นมาแล้ว เวลานี้เราได้ศาสตราอาวุธคืออรรถธรรม สติ ปัญญา เราจะต่อสู้พิจารณาเอาให้ได้ชัยชนะภายในตัวของเรา ไม่เอากับชนะกับผู้ใดแหละ เอากับผู้ใดจะเป็นเรื่องก่อเวรกับผู้นั้นเอากับสัตว์ตัวใดก็เป็นเรื่องก่อเวรกับสัตว์ตัวนั้น ขึ้นชื่อว่าอื่นนอกไปจากตัวแล้วมีแต่เรื่องก่อกรรมก่อเวรไม่เป็นของดีเลย สิ่งที่เลิศประเสริฐสุดก็คือเอกันจะชัยมัตตานังสเวสังกามัชุตตโมการชนะเราเรื่องของเรานี้เท่านั้นเป็นเรื่องประเสริฐสุดในโลกพระพุทธเจ้าก็ชนะแบบนี้สาวกอรหันต์ท่านชนะแบบนี้ ท่านเป็นผู้ไม่ก่อกรรมก่อเวรนอกจากนั้นสัตว์โลกยังได้อาศัยท่าน โดยลำดับมาจนกระทั่งบัดนี้นี่ ท่านเอาชนะตรงนี้เอาพิจารณามันเคยหลงอะไรอยู่เวลานี้ พิจารณาให้มันเห็นชัด สิ่งเหล่านี้ไม่ปิดบังลี้ลับมีอยู่ภายในตัวของเรา ร่างกายก็เตือนเราอยู่ตลอดเวลา เจ็บนั้นปวดนี้ความสลายความแปรสภาพแปรที่ตรงไหนสะเทือนที่ตรงนั้นนะ แปรไปเท่าไหร่ก็สะเทือนมากขึ้นมากขึ้นเวทนากับ ความแปรสภาพมันเป็นคู่เคียงกันอะไรวิปริตผิดไปนิดหนึ่งเวทนาจะเตือนบอกขึ้นมาเรื่อยๆเตือนบอกสติปัญญาของผู้ปฏิบัติของผู้ตั้งใจจะส่งเสริมสติปัญญาให้มีกำลัง เพื่อรู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้แล สิ่งเหล่านี้จึงเป็นเหมือนธรรมเทศนาอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่จำเป็นจะต้องให้พระท่านขึ้นธรรมะนะโมตัสสะภะคะวะโต สิ่งเหล่านี้เป็นธรรม เทศนาสอนเราอยู่ตลอดเวลาอ้าวทุกข์เกิดขึ้นที่ตรงไหน ตั้งธรรมะที่ตรงนั้นวินิจฉัยกันพุทธาวิสัชนากันลงไป นี่เทศสองธรรมะ ระหว่างขันธ์กับจิตขันธ์ใดก็ตาม รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เนี่ยพุทธาวิสัชนากันให้เข้าใจ ชัดเจนตามสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่ รูปแปร มาโดยลำดับ นี่เรามาอยู่ด้วยกันนี่กี่วัน กี่วันนั่นคือล่วงไปแล้วเสียไปแล้วอ้าวยกตัวอย่างเช่นท่านอาจารย์หมอท่านไปกรุงเทพท่านไปวันที่17ท่านกลับมาวันนี้เป็นวันที่2กลับมาวันนี้ท่านไม่ได้วันสมบูรณ์มาเหมือนอย่างแต่ก่อน ตั้งแต่วันที่17ไปถึงวันที่2ไปกี่วันแล้วล่วงไปเท่านั้นวันนั่นท่านขาดวันขาดมื้อไปแล้วเอาไปกินแล้ว เราอยู่ที่นี่ก็ขาดเช่นเดียวกับท่านนั่น นี่แหละเราอยู่ด้วยความบกพร่องไปทุกวันทุกวันนะไม่ได้อยู่ด้วยความสมบูรณ์ วันนี้ขาดไปวันหน้าขาดไปวันหลังขาดไปขาดไปเรื่อยเราบกพร่องไปเรื่อยเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ เราเรียนอย่างนี้เรียนธรรม เราไม่อยู่ด้วยความสมบูรณ์อยู่ด้วยความหมดไปทุกวันทุกวันนี้นะ แล้วเราจะนอนใจได้ยังไง เมื่อเป็นนักธรรมะที่ปฏิบัติเพื่อตัวรอดเป็นยอดคนแล้ว ต้องให้เป็นยอดแห่งความรู้ที่จะแก้ไขสิ่งสถานการณ์ซึ่งมีอยู่กับตัวของเรานี้ให้รู้ตามเป็นจริงโดยลำดับ เนี่ย เรา พบกันวันนี้วันหลังมาพบกันบกพร่องมาแล้วว่าไง ขาดไปเท่านั้นวันขาดไปที่ชั่วโมงผู้อยู่ก็ขาดผู้ไปก็ขาดกลับมาก็ขาดผู้อยู่ประจำที่ก็ขาดต่างคนต่างขาดมีแต่ต่างคนต่างบกพร่องไปทุกวันทุกวันขาด ไปทุกวันทุกวัน แล้วขาดไปจะไปถึงไหนมันก็ถึงที่สุดจุดหมายปลายทางแห่งความขาดสะบั้นเท่านั้นเอง เนี่ย มันต่างกันแต่วัน มืดกับแจ้งที่ล่วงไปวันนั้นวันนี้เท่านั้นน่ะช้าเร็วต่างกันมีนิดเดียวเท่านั้นจะต้องไปถึงความขาดสะบั้นเช่นเดียวกันหมด เวลานี้ยังไม่ขาดเป็นแต่เพียงว่าเตือนเรา นาทีเตือนวินาทีเตือนชั่วโมงเตือนหมดไปเท่านั้นวินาทีเท่านี้นาทีเท่านั้นชั่วโมงเท่านั้นวันเตือนอยู่เสมอเท่านั้นปีเรื่อยเท่านั้นเดือนเท่านั้นปีเรื่อยไป สุดท้ายก็หมด มีเท่าไหร่ก็หมดเพราะมันหมดไปทุกวันมันจะเอาอะไรมาเหลือ นี่เป็นสติปัญญาหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณา สิ่งที่มันเหลืออยู่นั่นแหละที่พอจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เหลืออยู่ ธาตุขันธ์ของเราอันใดที่มันเปลี่ยนแปลงมันค่อยหมดไปแล้วก็หมดหวังอันนั้น เวลานี้ยังอยู่อะไรที่มันยังอยู่ที่พอเราจะได้ทำประโยชน์อยู่เวลานี้เอาสิ่งที่ยังกำลัง มีพอที่จะทำประโยชน์อยู่นี่ทำประโยชน์เสียตั้งแต่บัดนี้ อัจเชวกิจจะมาตัดปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรที่จะทำให้เป็นประโยชน์แก่ตนควรทำเสียในวันนี้บัดนี้ ใครจะไปรู้เรื่องความตายจะมาถึงเมื่อไหร่แน่ท่านว่าไว้งั้น บอกไม่ให้เราประมาท พิจารณารูปมันเหลือเท่าไหร่เวลานี้มันเจ็บก็ยังเหลือมีเหลืออยู่บ้างมันสลายหรือมันแปรสภาพไปส่วนที่ยังอยู่ก็ยังมีอยู่บ้างพยายามพิจารณาให้ทัน กับเหตุการณ์ที่มันยังเหลืออยู่ มันรู้เท่าทันด้วยปัญญา เวทนาตั้งลงพิจารณาลงให้มันชัดเจน เรื่องเวทนามีเท่าเวทนาที่มีนั่นแหละไม่เลยจากนั้น ผู้รู้รู้ไปหมดมันจะเท่าภูเขานี่ผู้รู้สามารถจะรู้เรื่องเวทนาเท่าภูเขา ไม่มีอันใดที่จะเหนือผู้รู้ไปได้ มันจะใหญ่โตขนาดไหนเรื่องทุกขเวทนาอ่ะ มันจะเหนือความรู้นี่ไปไม่ได้ความรู้จะครอบเวทนานั้นหมดนี่ ถ้าความรู้มีสตินะถ้ามีสติก็เลื่อนลอยเหมือนกับว่าวไม่มีเชือกเชือกขาด แล้วแต่มันจะไปทางไหน นี่เราไม่ใช่ผู้ว่าวเชือกขาดนี่ เรามีสติปัญญาพิจารณาให้เห็นชัดตามเป็นจริงเอาเกิดก็เกิดขึ้นมา เรื่องทุกขเวทนาเป็นธรรมเทศนา ประกาศสอนเราอยู่แล้วเราเป็นผู้เป็นนักธรรมะเอาฟังด้วยดีด้วยสติด้วยปัญญาให้เห็นชัดตามความจริงของมัน แล้วแยกตัวออก เมื่อได้เข้าใจแล้วจะไม่ยึดไม่ถือกันไม่เป็นกังวลกับเรื่องทุกข์เรื่องเวทนา เรื่องสัญญาเรื่องสังขารเรื่องวิญญาณจะปล่อยวางไปด้วยกันโดยสิ้นเชิง สิ่งที่เหลือคืออะไรคือความบริสุทธิ์ความรอบตัวนี่แหละเป็นสาระเป็นแก่นสารถ้าจะพูดว่าเรานี่แหละเป็นเราแท้โดยหลักธรรมชาติไม่ใช่เราโดยความเสกความสรรถ้าเป็นความสุขก็ความสุขในหลักธรรมชาติไม่ใช่ความสุขที่จะคอยมีทุกข์มาแบ่งเอาไปกินแบ่งเอาไปกินเหมือนอย่างวันคืนปีเดือนแบ่งเอาจากร่างกายจิตใจของเรา สังขารของเรานี่ไปกิน ไม่มีอะไรมาแบ่ง นี่ถ้าเราพิจารณานี้ให้เห็นตามเป็นจริงอย่างชัดเจนแล้ว อะไรจะแตกก็แตก ก็เรื่องมันแตกมันเคยแตกมาตั้งกี่กัปกี่กัลป์แล้วมันทางเดินของคติธรรมดาเป็นอย่างนี้ จะแยกแยะให้มันเป็นที่ไหนจะไปกั้นกลางห้ามให้มันเดินได้อย่างไร อนิจจังทุกขังอนัตตามันไปในสายเดียวกัน เพราะว่าทุกอนิจจังทั้งทุกขังอนัตตามาพร้อมกันมันไปด้วยกัน ให้เรารู้ความเป็นจริงของมันพร้อมๆกันไป แล้วปล่อยวางพร้อมกันหมดไม่ว่าจะปล่อยวางแล้วในส่วนอนิจจังยังทุกขังยังอนัตตาไม่ใช่ พิจารณารอบแล้วมันปล่อยไปพร้อมๆกันบริสุทธิ์พร้อมในขณะที่ปล่อยวางโดยสิ้นเชิง ความบริสุทธิ์ไม่ต้องไปถามหาจากไหนนั่นแหละคือความฉลาดเต็มภูมิที่นี่ ความสะอาดเต็มภูมิด้วยความฉลาดเต็มภูมิด้วยความสุขเต็มภูมิด้วย ความสกปรกหายไปความโง่หายไปความทุกข์หายไปหายที่ตรงนี้แหละตรงที่แบกทุกข์แบกความโง่แบกความสกปรกนี่แหละสิ่งเหล่านี้หายไปหมดเพราะอำนาจแห่งปัญญา อำนาจแห่งสติอำนาจแห่งความเพียรเป็นธรรมชาติที่ชะล้าง ไม่มีสิ่งใดเหลือเลยผู้นี้แหละ เป็นผู้ไม่หมดไม่สิ้นอะไรจะหมดก็หมดไปตามสมมุตินิยมร่างกายจะหมดก็หมดไป ชีวิต เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจะแปรสภาพไปไหนแปรไปเถอะเมื่อรู้ตามเป็นจริงแล้ว สิ่งนั้นจะเป็นไปตามธรรมดาของเขาซึ่งเขาไม่มีความหมาย ไม่มีความรู้สึกเขาเลยว่าเขาได้แปรไปมีแต่จิตของเราไปรับทราบว่าเขาว่าแปรไปถ้ามายึดไม่ถือเขาแล้วเพียงรับทราบเท่านั้น เราก็ไม่แบกทุกข์กับความยึดถืออะไรทั้งหมด เราก็สุขสบายนี่แหละท่านมาเอกันจะเชมัตตานังตเวสังกามยุตตโมไม่ก่อกรรมก่อเวรกับผู้ใดทั้งหมดแม้แต่กับกิเลสก็ไม่ก่อ กิเลสแพ้เรากิเลสไม่มาก่อเราได้เหมือนอย่างคนแพ้คน เราชนะคนชนะอะไรก็ตามก่อกรรมก่อเวรได้วันยั่งค่ำชนะไปมากเท่าไรก่อกรรมมาคิดดูคูณด้วยพันนั่นแหละคือความก่อกรรมก่อเวร คูณด้วยล้านน่ะก่อกรรมก่อเวรด้วยล้านนี่ อันนี้ไม่มีเลย ความสบายคือความชนะตนเท่านั้น นี่เป็นจุดสำคัญ ของผู้ปฏิบัติ จะหาศาสนาใด มาสอนพวกเราให้เห็นขนาดนี้รู้ขนาดนี้แล้วจะให้ผู้ใดเป็นผู้ปฏิบัติ ให้รู้ให้เห็นอย่างที่ว่านี้นอกจากเราเท่านั้นจะเป็นผู้ปฏิบัติ สำหรับตัวเราเอง เพราะโง่ของเราเป็นคนโง่เอง จะหาความฉลาดใส่ตนด้วยการแก้ความโง่ออกก็จะเป็นใครถ้าไม่ใช่เรา ทุกข์ก็เราเป็นคนทุกข์เอง จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยความฉลาดให้เป็นความสุขขึ้นมาภายในจิตใจนี้ทำไมเราจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นั่นเปลี่ยนแปลงได้ทั้งนั้นไม่งั้นพระพุทธเจ้าหรือสาวก ทั้งหลายท่านจะเป็นถึงความบริสุทธิ์ไม่ได้ถ้าธรรมะชะล้างสิ่งสกปรกไม่ได้ด้วยความสามารถของเรานี่ เราก็เป็นผู้หนึ่งในพุทธบริษัทซึ่งเป็นลูกเต้าเหล่ากอของพระพุทธเจ้า ถึงจะมีมากคนก็ขอให้เราเป็นคนหนึ่ง เถอะ ในคนจำนวนน้อยๆนั้นน่ะเราชื่อว่าเป็นผู้มีส่วนในพุทธบริษัทอันแท้จริง ลูกของพระพุทธเจ้าก็คืออย่างนี้เอง พระพุทธเจ้าเดินยังไงเราเดินแบบศิษย์มีครูรู้ยังไงเรารู้แบบศิษย์มีครูแน่รู้แบบครูรู้ไปโดยลำดับ แน่จะว่าไง การแสดงธรรมวันนี้ก็เห็นว่าสมควร ขอยุติเพียงเท่านี้